ในไกลไกลไกลที่คนที่คุยว่าคุยคุยไม่ชอบประตูกับหูเลยเนาะไม่จะจุ้งเป็นในห้างกับพ่อในห้างมาชื่อกับพอประสบการณ์ในคงก็พอทางพี่นี่หนอก็เลยนิยมนิยมนิยมพี่แสนนิยมอยากจะรู้อยากลองอยากลองเป็นผู้สร้างสมในห้างกับสาวตะคมไม่ได้ล้างแสงแก้วตาไม่มีอะไรที่ผ่านมาไม่เป็นปัญหาเลยปัญหาพอมีพอมีปัญหายังเลย เอ้ยโอ้ว่าสาวไม่ห้างหนักพี่ดำอีดีอีดีเดือสมประการและนี่คือสิ่งที่พี่ต้องการก็คือไอ้อยากคือก็คือก็ก็ก็คือก็คือก็คือก็ก็ก็โดนไหนมาหลายคนก็ตามมาต้องออกมาแต่สร้างมาบอกมายังไม่พอได้ลองทีอยากของชีวิตรับแม่ห้างแล้ว นี่คือจอบทุกนี้อยากได้อยากลุ้นอยากลองอยากจองเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างผู้สร้างตาคงคือสิ่งในร้านสลับยาวตาถึงมีราคีผ่านมาไม่เป็นปัญหาเลยเลยปัญหาบอกมีบอกมีปัญหายังเลย เอ้ยโอ้ว่าสร้างแม่ห้างหนักที่ดำดีดีดีเด้อสมประการน้ำดีก็สิ่งที่พี่ต้องการพอก็ได้ถูกจองถูกจองถูกจอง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 ถูกจองเฮ้ยถูกจองถูกจอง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 โดนไงมาแล้วคนละก็ตามสั่งมันบอกว่าจะสร้างมันมาหันมันก็ชนลงปีจากร่วมชีวิตกับแม่ห้างทะเล
ขอบคุณพี่น้องสุดๆขอบคุณเสียงประมือขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ ที่งานการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงวินาทีสุดท้าย ขอบคุณไปทางผู้จัดการจัดงาน ทางคณะกรรมการนำเด้อนะครับที่เกียรติกับที่งานการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเป็นดอกไม้ประดับงานในวันนี้ ขอบคุณไปทางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนำวันนี้รักษาความปลอดภัยได้อย่างเข้มแข็งเลยทีเดียว ขอบคุณมิตรภาพอันดีงามที่มอบให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงถ้ามีโอกาสอยากมารับใส่พี่น้องกันอีกจ้าเชิญครับด้วยครับ คุณมารับว่าท่านตัวโคเวลาลงบนมาลายโบยไก่พี่น้องเวลานั้นผจญมาเวลาชีวิตดีนี้ท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ หลังจากนี้ไปสิประกาศเต้ยแบบรวดเดียวจบเกมกันเลยครับพี่น้องครับ ขนมธรรมเนียมของบ้านของที่กระลามาหอดมาฟังลำรองลำลาจากลูกสาวห้องจักรก่อนสักก่อน
ฉันก็ต้องนอนอย่างเดียว
จะต้องเกมแบบรวดเดียวจบเกมกันเลยพี่น้องฟังลำลาจากก่อนหนึ่งครับพี่น้องครับ
มาฟังลำลองลำลาจ้าหน่อยเนาะค่ะเนาะให้อาจารย์นักดนตรีเพิ่นไปทำธุระส่วนตัวจ้าข้าวเนาะค่ะ โอ้ โอ้ยละบ้าป้าเอ้ยป้าห่วงหาว เสียงยาวๆป้าห่วง พี่น้องฟังหมอลำมวนแล้วบ่อยากมาหอนบ้านงานนี้เพิ่นมวนแหง ฟังหมอลำจนสอดแจ้งจางปางคาตา สู่หมอลำแสดงมา ตั้งแต่ตอนสามทุ่ม และพี่น้องพากันหุ่มมาฟังตา ตัน ตอ และเป็นจังใดสมใจบ่ฟังหมอลำขณะนี้ดีให้แก่ในกัน ผู้สุมา เป็นสะทกสถานบาดบันก็สันติ กำลังพิได้การผ่านผู้ฟังสิมาบาน อาวสานยามนี้ราตรีเริ่มสว่างต่างคนต่างสิกลับเมื่อสู่บ้านหันข้างว่าใส่กัน ส่วนผู้นำหมู่บ้าน เขาวนอยู่รอหานเป็นหมู่สุหมอลำอยู่ประจำเหลือเกินอุ่นใจ หมอลำเจ้า บาดนี้ถึงยามสาว สิลงเศร้า ไปบ้าน มา โอ้ยนอ คืออยากได้หัวใจ ขันบ่ไปกะบ่ได้เพิ่นจอกไว้ยานเพิ่นใหม่ เงินมาจำหัวหน้าได้รับไปหลายบาทพอสมควร มันบอกหวนไปละ ข้ามาจำก็เอาแล้ว บาทนี้สมควรแล้วเสียงแซวแซวสิละเลิกอาทิตย์เบิกส่องฝ่าหมอลำลาจากห่างทางไปบ้านเพื่อนยังไกล แล้วขอฝากซื้อกันไปนี้งานใหม่เราไปหา พ่อศรัทธา แม่ศรัทธา ให้จดจำคณะลำในคืนนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงให้จำไว้ เป็นแรงใจ น้ำเจ้า นี่ ย่าไปหามาแว มา ถึงเดือนหน้าต่างรุ่นว่าแก่นกัน ขอขอบคุณทุกท่านการต้อนรับก็ดีหลายพวกคุณตาคุณยาย คุณ ยายเบาสาวก็สวยโก หมอลำชอบหมอลำเรียนก็เห็นกวนดอกไม้คุณสมงานบุญพันแดงขึ้นข้าวนี่จังแม่นดี และสาธุนะ ขอกุศลน้อเธอนี้จงมีบากพระลาผล ได้กุศลสมมาปรารถนาเอาไว้ เป็นปัจจัยเข้านาเป็นมาค้า น้อเที่ยวเอา ยอง ให้เห็นพอก้าวหน้าลุงป้าว่าญา เอาละ แดงแต่แม่นคงส่องฝ่าเวลามัวหมดลงหมอลำปงคอลาผู้คนมาจังหัวคำจบก่อนละไม่เพียง จบก่อนละไม่เพียงนี้ขอลาทิ้งใจลา ก่อน พวกพี่น้องนี่มานอนใจอาวรณ์นำพี่น้อง พออยากห่วงเฮย ว่าคุณนา ไปได้น้อง โอ้ยนา โอ้ยน้อง โอ้ย ละนา
สวดสวดพี่น้องสวดสวด
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเสียงปรบมือขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี แล้วก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่มาให้กำลังแรงใจแก่ทีมงานการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงวินาทีสุดท้ายจบลงไปหมอลำมวลมวลจากนางเอกสาวติ๋มกุสุมา
และก็ขอบคุณ ทีมงานเลยสุดของบ่าวผู้ไทยด้วยนะคะ
ครับขอบคุณพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วโลกเด้อที่เป็นงานสดอยู่ตอนนี้ อาสุดท้ายนี่ผมมีสิทธิ์ตอบแทนบุญคุณพี่น้องจากเตยแบบรวดเร็วจบเกมกันไปเลยครับพี่น้องครับไปแบบอีสานละพลละพลให้สมฉายาละพลหนึ่งเดียวในประเทศไทยฝากความสุขได้ตรงนี้ครับ หลัดนุ่มยโสเดมองเศร้าเหงาร้างบ่เว้นว่า สาวพนังนี่อยากไปเคียงคู่คุยมา ล้างน้ำตาน้องแก้มแดงดูเดือนเอ้ยเป็นสีลางสมไม้มาสื่นได้ยืนจ้องกระซองแนม และดูภูเขายิ้มแย้มที่เขาโซนาเดินหัว หากหลักน้อแฟนผม ได้จบน้ำได้ยืน หอ เอาจัว โอ้ยนะไอ้พี่น้องต น้องเลยรับหัวฟังแต่เขาเขาโตโตทำโอกาสที่สักเขามีห่วงน้องหน้าพญาแต่เลยนะสั่งทำคนไหนใจคนแพ้โอ้เป็นแม่ลูกเขาขาวจะมีแต่เจ้าใจสองวันวันประดานพอแต่ว่าทั้งสองวันนั้นส่งน้องไปต่อยกันน้องจึงมองหน้าตาไหนจึงมองเข้ารถน้ำตาจึงไปมองเมื่อเรายิ้มแค่มองเธอเมื่อเรายิ้มแค่มองเธอจิตใจละเมอเพ้อห่วงสะพัดก็ถึงว่าเมื่อน้ำก็ทำแต่ละกรรมของเรามันเปลี่ยนแบบพอหายมันมาโหลระวังกันแต่ที่นี่ไผ่มามองสองยังเสือบ้างตั้งเวลามาเอายาทาใจให้แน่มามีทางสิแก่คนแพ้จังลมรักกระลมรุนรอน้องแน่ในที่เห็นแล้วมองเจ้าขึ้นเขา ที่มองหน้าที่ในบ้านเจอตะวันเจอวันไปเรื่องจะทำกันให้ใช่ไหมเหตุไหนเปลี่ยนไปหกคนคนเป็นอย่างนี้พอพานไม่ต้องรำคาญ นี่แหละรักของคนจนฟ้าไม่มาเดินเหมือนคนเขา เขาจะใส่เกิดมาเป็นคนสวยขึ้นมาเรื่องทั้งไงเนี่ยทั้งไงคนไหนคนไหนเดี๋ยวแม่เรียกคนเองหนึ่งผู้แม่หนึ่งพงรักนะวันหมอนะวันเนี่ยน้องของพ่อที่แล้วแล้วคนแพ้คือแพ้กันเดินคือไหนกับคนน้ำร้อนนักเจ็บปวดให้ใจพี่นักหนาเจ็บปวดให้ใจพี่นักหนาบัดที่มาจะกลับไปดับฟังคนดังท้องของ
ขอบคุณค่ะ มอบให้พี่สาวมาจากผู้เพียงเด้อ ขอเสียงคนโสดด้วยค่ะ โอ้ยได้มาไอเดี๋ยวเห็นหน้าเขามาเป็นแดงเดี๋ยวเห็นหน้าเขามาเป็นแดงเดี๋ยวมันเป็นเป็นบ่อเดี๋ยวตู่ผู้ใดต้องยิ้มให้ไม่เคยยำยำไม่ได้เป็นคนงามมาสาวสาวชาวบ้านว่าได้ว่าได้จะว่ายิ้มให้ไม่เสียเงินพันให้ไปเจ้าหนึ่งไม่ได้เป็นเด็กเก็บของไทยและเสียสดแดงแสงเขาเป็นเขาเป็นบ้านเขาเป็นเขาเป็นบ้านเป็นที่จะสาวบ้านนั้นยัง ใจมันมีแต่เลย ใจมันมีแต่เลยจะมาใกล้ๆก็ไปกิน กาคุณกาคุณกาคุณกานั้นก่อนใจใจใจก่อนกลับไปนอนก่อนนอนสบายกลับไปนอนก่อนนอนสบาย หัวใจก็ยังไปยังก่อนหัวใจก็ยังไปยังก่อนเอาเอาจะเดินเห็นหน้า ขอแต่ยิ้มทุกเมื่อยังเห็นว่าเป็นเพียงเมื่อท้อเจ้าคนคือน้องเห็นเป็นเจ้าผู้สาวข้างบ้านไผ่เห็นเป็นเจ้าผู้สาวข้างบ้านไผ่นั่งสนองสนในไปใส่ไปเที่ยวมาเห็นเพียงหน้าที่มาคอยยังไงเห็นเพียงหน้าที่มาคอยยังไงมันก็กลายเป็นแค่ไผ่พูดเจ้าแพ้ที่เกี่ยวเห็นหน้าตรงนี้ หวานกันน้องน้องน้องเก็บอะไรอย่าปล่อยติดบัวเก็บอะไรอย่าปล่อยติดบัวมาน้องทุกก็เป็นหัวใจ อยากยิ้มให้ไกลแต่ได้มาตาเป็นชายคนมันจะพุ่งเข้าน้ำตาจะเห็นแต่ใจน้องเลยกันลา ไอ้น้องเอาของต่อไอ้น้องเอาของต่อเจ้าน้องว่าขอละใบแต่บ่เอาเฮ้เก้าการลงสาบานต่อหน้าของสารสาบานเจ้าพอที่ผ่าลูมาสองพอไม่มีห่างพอเราพอที่ว่าจะจากไปเป็นสักทีคนที่บอกเก่าจะมา จากการสาบานต่อหน้าสัญญาว่าบานต่อเพราะเป็นหันใจฝ่าลงมาใช้ลงพอพาจะลิ้นเด็กแสงกันหน้าตรงนอนยังสิได้ยิน หน่อยให้หน่อยหน่อยไอ้นางกับผู้ใดมีนิดหน่อย มาเป็นสนิทผมหาส่วนงานก็ยังได้ บ่ได้
ส่งงานก่อนรับที่ศิลปินรถแห่วรชัยสอนศิลป์ ได้รับสมไทยบนหม้อดำกันครับผม